ค่ะ ตอนนี้ก็จะถึงเวียงจันทน์แล้วค่ะพี่น้องค่ะ อีกไม่ไกลค่ะ นางกำลังเบิ่งธรรมศาสตร์พี่น้อง แอบถ่ายเอานาง ต่างคนต่างแบบหลับมานำทางเลยพี่น้อง ส่วนคนนี้ก็หลับคือกัน แต่ว่ายิ่งยิ่งหลับเก่งเลย น้องโอมใส่เสื้อสีนี้หล่อด้วยฮะว่าซั่นขอบคุณด้วยค่ะ ยังไม่ตอบคอมเมนต์เลยนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ ตอบช้าหน่อย ธรรมศาสตร์พี่น้องจ๋าแต่ว่าบรรยากาศด้านนอกน่ะบ่เห็นเลยแต่หลังคาเห็นคน คนโคตรว่าหลายพี่น้องเอ้ย อันนี้คืออาดามกับไอ้จอย ไปเหี่ยวค่ะ ไปเบาค่ะ ใครจะไปก็ไปนะคะ หนูไม่ไปค่ะ หิวข้าว ตอนนี้คือกำลังจอดรถลงห้องน้ำเนาะ ผู้ใดอยากได้อิหยังก็ไปซื้อเอาเด้อ ผู้ใดบ่อยากก็แล้วแต่เด้อ มื้อนี้บ่ได้เหมารถพี่น้องจ๋า อันนี้ไม่ได้เหมารถนะคะ จอยคุณอาดัมเมารถไหม
อืม
อาดัมติดอะไรอ่ะติดอะไร
สบายดีพี่น้องบ่บ่เป็นหยังพี่น้องมื้อนี้บ่เป็นหยัง
เออ รออันเข้าลงไปเหี่ยวค่ะ จักอยากกินหยัง <laughs> บ่อยากให้กินบ่เว้า <laughs> อยากกินข้าว หิวข้าวพี่น้อง การเดินทางพี่น้องบางทีก็บ่ได้กินข้าวหลาย แต่บางทีก็กินข้าวน้อย บางทีก็กินหลาย ถ้าว่าซะเอื้อยบ่ก็บ่ค่อยได้กินอิหยัง คันเดินทางน่ะสิพยายามบ่กินอิหยังหลายเพราะว่าย้านนะพี่น้องเนาะ ย้านเมาด้วยเนาะ ก็ปวดท้องปวดไส้มาแล้วก็มันสิยากนะ อยู่ขนส่งลาวก็ยาก บ่คือทางฝั่งไทยนะคะ ในสารวนวุ่นวายมากค่ะตอนนี้ หัวมันแคบ คุณอาของเราค่ะ <laughs> คุณอาทำอะไรเนาะ บรรยากาศบนรถก็จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ย อา ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้คือ สิบสี่นาฬิกาแล้ว อีกไม่นานก็ถึงแล้วค่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยมันมืด ด้านหลังจะเป็นอันอิหยังร้านอิหยังเขาบุ สองคุณอา หัวหน้านำทีมค่ะ นางหิวข้าวนางหิวข้าวแรง เดินทางเหนื่อยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ เดินทางเหนื่อยไหมค่ะ เหนื่อยค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่น้องจ๋า พี่น้องก็อยากเบิ่งอยู่บ่ ว่าถ่ายน้องโอมให้ดูหน่อย ถ่ายน้องโอมให้ดูหน่อยนะ จักนางคนอิหยัง มาดูนางคนอะไร มีกับข้าวนะคะ ซื้อกับข้าวแล้วก็ถือข้าวมาแต่บ้าน ก็อันอิหยังนะ น้ำนี่ก็ซื้อมา อิ่มแล้ว อา บรรยากาศโคตรสวยเลยค่ะพี่น้องขา ช้าๆให้เด้อ อันนี้เป็นแม่น้ำหยัง แม่น้ำคลองหรือเปล่าเนาะ เป็นแม่น้ำคลองหรือแม่น้ำเซพี่น้อง นี่สะพานข้าม มันจะเป็นวิวข้ามแม่น้ำนะครับพี่น้องค่ะ แม่น้ำคลอง แม่น้ำคลอง วิวเนี่ยสิสวยค่ะนี่สิงาม ข้างนี้ก็งามได้พี่น้อง เออสะแม่นสะอาดเด้เนาะ งามแต่งามว่าแต่เจ้า <laughs> หยอกเล่นบ่ <laughs> โอเคค่ะ จะเป็นซองสี เป็นเขื่อนนะคะเขื่อน อันนี้จะเป็นสะพานข้ามพี่น้อง บรรยากาศโคตรได้อะ ดูสภาพแต่ละคนค่ะพี่น้องค่ะ คุณอา แล้วก็คุณอา
อ๋อ
<laughs> คุณอาโทรมมากเลยนะรู้ไหม
อ๋อ
<laughs> ยังอยู่ได้หนังสือโดย
บอกใครไหม
บ่รู้จักเท่าใดเทื่อจอดแหละพี่น้องเอ้ยจักจอดหยังแหน่ <laughs> ช้านำจอดนี่แหละพี่น้องเนาะ
จอดก็กลัวสิไป มันบ่แม่นแค่หกชั่วโมงแล้วฮอดนะ
ประมาณเก้าชั่วโมง
ออกมาจากเซโนละเก้าโมง
ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมง
ตอนนี้จะห้าโมงแล้ว
ห้าโมงแล้ว คือก็มืดแล้ว หลายคนถามว่ายิงจอยนั่งกับใครคะคุณอา
จอยสงสัยเข็ดแน่เลย จะไม่ไปต่ออีกแล้ว
นั่งกับใครคะ
นางกำอาเนี่ยน่ะ
นั่งกับ อานี่แหละค่ะ
สู้ไม่จอย
สู้ไหมจอย สู้ไหมเพื่อน อีเพื่อนมึงสู้ไหม โอ้ยมันก็โซมแต่ <laughs> ดูสภาพ
โซ่ไม่แต่งหน้าแต่ตีสี่
ไม่น่าจะรอด
เอาแป้งมาทาหน่อยถ้าโซมอ่ะ
สาบไหมสาบไหมเอาสาบไหม
ตอนนี้กำลังเป็นสภาพโซ
ทาปากค่ะ
หายังมันก็บ่ได้แล้วตอนนี้มันโซม หนาโซม
อันนี้ก็เล่นโทรศัพท์
ขอแป้งด้วยค่ะ เสริม
ยังบ่ได้ฮอดเวียงจันทน์เลยครับพี่น้องค่ะ ตอนนี้ยังอยู่
จอยขอแป้งหน่อยจอย
จักอยู่ไสบุจอดแล้วจอดอีกซะเว้ยก็บ่รู้
ออกมาแตะบ้านเจ็ดโมง
คือกัน ออกมาจากบ้านเจ็ดโมงมาขึ้นรถเก้าโมงค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้สิบ สิบเจ็ดโมงยังแล้วห้าโมงยัง
หนูแล้ว ใส่กระแป้ง
แป้งบ่
ถาม
เอาแต่แป้งก่อน ถึงคิวรถแล้วค่ะ อ้ายกว่าสิฮอดพี่น้องจ๋า อ้าย กว่าจะถึงค่ะ เหนื่อยแทบตายเลยนะวันนี้ ถึงสองทุ่มกว่าครับพี่น้องคะเสยคือเสยบอกเลยเนาะ มาฮอดเนี่ยประมาณสองทุ่มไปเลย ฝนกระตกอีกพี่น้องจ้ามาถึงในเมืองนี่ฝนตกเลยตอนนี้ โอ้ยไม่รู้จะทำยังไงนะ คือกำลังเตรียมของ รอโหลดอยู่ จะจะไปโหลดยังพี่น้องจ้า เอาไปหาที่พัก หาที่พักก่อนนะคะ อันดับแรก อันดับแรกคือหาที่พักก่อน มาถึงตัวเมืองเวียงจันทน์แล้วเจ้า ฮอดเวียงจันทน์แล้ว นครหลวงแล้วเจ้า ตอนนี้มาฮอดนครหลวงแล้วเด้อเจ้า <laughs> เยง บ่ได้มาโลดบ่เธอ อันนี้หัวหน้านำทีม กำลังโทรหาอันผู้สิพาท่านไปพี่น้อง พาไปเช่าห้องนะมันมีมีคน สิมารอรับหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้นะคะรอดูนะคะ ผัวหนูกะ ยืนเลาะ <laughs> กับกระเป๋าน้อยหนึ่งใบ มาถึงคิวไปเทียบห้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ รอรอรถอยู่รอรอรอคนมารับอยู่
บ่ทันมามาเตือนเลย บ้า
แม่น <laughs> บ่เสียเงินซื้อ
บ่ตายเจ๊ดำจะน้องเมาพี่
เป็นไงบ้างคะคุณอา เป็นไงบ้างคะ ไม่ได้มารถใช่ไหม
บ่
อ๋อ ตอนนี้ก็คิวรถไปเทียบห้อยแล้วเด้อแฟนพี่น้องทุกคนทุกคนน้อย เอฟ ซี ทุกคนและก็แม่ๆทุกคนนะคะ ถึงคิวรถโดยสวัสดิภาพค่ะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้าพบกันคลิปหน้านะคะขอขอบคุณทุกๆคนด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆจ้าคลิปหน้าพบกันคือเก่าเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะ